รายงานผลการดำเนินงาน ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวจังหวัดชลบุรี ต้อนรับนางสาวอมรรัตน์ศรีฉ่ำ และแสดงความยินดีการเข้ารับตำแหน่งผู้อำนวยการ ศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวจังหวัดชลบุรี พร้อมทั้งเข้ารายงานตัวกับผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี เนื่องในโอกาสมาดำรงตำแหน่งใหม่โครงการจิตอาสาปลูกป่าชายเลน อนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพื่อส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพสตรีและครอบครัว ประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อส่งเสริมสร้างเครือข่ายในพื้นที่ เพื่อขับเคลื่อน Learning Center สู่ชุมชน รับมอบโล่รางวัล คนดีมีจริยธรรม ประจำกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัว รับรางวัล มาตรฐานการดำเนินงาน ด้านการพัฒนาสตรีและครอบครัว ของศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัว คลิปสั้นถ่ายทอดเทคนิคต่างๆ เทคนิคการเย็บมุมกลับ กลับมุมปกเสื้อให้แหลม และเทคนิคการเย็บผ่าข้างให้สวยงาม กลุ่มส่งเสริมการจัดสวัสดิการสังคม ลงพื้นที่ประสานข้อมูลกลุ่มเปราะบางผู้ป่วยติดเตียง เพื่อประชาสัมพันธ์ และแนะนำการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ในพื้นที่อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี ร่วมประชุมคณะกรรมการพิจารณาให้ความช่วยเหลือ ผู้ประสบปัญหาทางสังคมจังหวัดชลบุรี กลุ่มส่งเสริมการเรียนรู้และพัฒนาอาชีพ มอบวุฒิบัตรแก่ผู้สำเร็จการฝึกอบรมระยะสั้น ห้า วัน และ สิบ วัน ออกหน่วยให้บริการตัดผม โรงเรียนวัดหนองเกตน้อย และโรงเรียนวัดบ้านนา ติดตามผลการดำเนินงาน กลุ่มฝึกอบรมอาชีพ กิจกรรมสร้างชีวิตใหม่ให้แก่สตรีและครอบครัว พื้นที่จังหวัดชลบุรี จังหวัดสมุทรปราการ จังหวัดนครนายก และจังหวัดฉะเชิงเทรา จัดอบรมโครงการพัฒนาทักษะอาชีพ แก่สตรีและครอบครัว สู่ความยั่งยืนของสตรีและครอบครัว กิจกรรมเสริมสร้างโอกาสในการดำเนินธุรกิจแก่สตรี ครั้งที่สอง หลักสูตร การถ่ายภาพสินค้าและสร้างคอนเทนต์ธุรกิจ เพื่อส่งเสริมและพัฒนากลุ่มอาชีพ จัดการประชุมเชิงปฏิบัติการสรุปผลการดำเนินงานกิจกรรมสร้างชีวิตใหม่ให้แก่สตรีและครอบครัว ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เปิดโครงการฝึกอาชีพระยะสั้น สิบ วัน ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน ยี่สิบ กลุ่ม